ซีรีส์มฮอตของคัมภีร์พลิกชะตาโลกนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอชุด วิดีโอในชุด ของพุ่งหัวทรงกรรไกรพบกับ3ตัวเลียง เราเป็นฝั่ง3ตัวเลียงนะครับ3ตัวเลียงพบพุ่งหัวทรงกรรไกรอะไรก็ว่าได้นะครับ เราก็เดินขึ้นไปปุ๊บทีนี้ มาถึงจุดนี้ปุ๊บใน ตำราของหมากก็คือ ปกติแล้วเราก็จะแทรกขึ้นไปลักษณะนี้เขาก็พุ่งหัวขึ้นมานะครับแต่วันนี้ขอเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเราไม่แทรก เราเป็นโจรขึ้นไปลักษณะนี้ เข้ามาแล้วเราไปนะครับ ทีนี้ ในช็อตนี้ก็จะแสดงถึง เวลาที่เขามานี่ หรือว่ามานี่นะครับถ้ามานี่ปุ๊บเราก็สวนเลย สวนปุ๊บถ้าเขากินมาทางนี้ปุ๊บเราก็กินไปทางนี้นะครับ เขาก็จะฆ่าฮอตมาอย่างนี้เราก็ ลงไปเลย ลงไปลักษณะนี้ชนะไปนะครับ แต่ถ้า เขากิน มาทางนี้เราก็ไปทางนี้ครับ1 2 3เขาก็ฆ่าฮอตปุ๊บ มาทางนี้เราก็มานะครับ ไป ถ้ามาทางนี้ปุ๊บก็ไปนี่อันนี้ก็ไปนี่อันนี้ชนะเร็วนะครับแต่ถ้า เราขึ้นไปนี่ปุ๊บ เข้ามานี่ปุ๊บ เรามานี่เข้ามานี่ เรามานี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามานี่เข้ามานี่นะครับ เรามานี่เข้ามานี่แล้วเราไปนี่อันนี้เร็วกว่า โอเคนะครับอันนี้ จะแสดงให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่เขาแทรก เราก็ชนะนะครับเขาแทรกนี่เราก็ชนะหมด ทีนี้เข้ามานี่เราก็ไป ทีนี้ถ้าเกิดว่า เขาปิด เราก็เข้าอย่างนี้ ปึ๊บ เราก็ไปอย่างนี้ถ้าเกิดมาทำอย่างนี้จะยิงสองเราก็ยิงก่อน 2 1 2นะครับ เขาก็เข้ากินฟรีแล้วก็ไปนี่ กินไป เสร็จแล้วเราก็จับนี่ นะครับจับนี่ไปเลย โอเคถ้ามานี่ปุ๊บก็จับนี่นี่ก็ง่ายๆนะครับ ทีนี้ พอเข้ากินนี่ เข้านี่แพ้ไปแล้วนะทีนี้เข้านี่ เข้านี่ก็ไปนี่เหมือนเดิมครับเขาก็จะมานี่เราไป เขากลัวโดนสองเขาก็จะปิดนี่ แล้วก็ออกให้กินคล้ายๆกับหมาก3ตัวเรียงเดินหลังควบกับ3ตัวเรียงเดินก่อน รูปจะเข้ารูปเดียวกันนะครับ มานี่ไม่ได้เพราะจะโดน3เพราะเราจะกิน3นะครับ ก็ต้องมานี่มานี่เราก็กินไป ทีนี้มานี่ไป นี่ก็ไปนะครับมานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ แต่เกิดว่าเดินมานี่ปุ๊บเราก็ยิง ยิงนี้ก็ได้ครับยิงนี้ก็1 2อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ถ้ามานี่ปุ๊บ ยิงไปนี่ดีกว่าโอเคพอดีมองเห็นเนาะ ยิงนี่ดีกว่าไป อันนี้ปุ๊บนี่ นะครับ เสร็จแล้วถ้าเข้ามานี่ปุ๊บ อยู่ไหมนะครับลองนี่เดินดู ขึ้นมา ไปขึ้นมาไปขึ้นมา ไปขึ้นมาไปขึ้นมาไปอยู่นะครับ แทรกเข้ากินมานี่ อันนี้เราก็ชนะได้เช่นกันนะครับ เราสามารถเลือกวิธีได้ อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากัน ลักษณะนี้ถ้าเขาเดินมานี่เนาะแล้วเรายิงเลย ทีนี้ถ้าเขาเส้นอย่างนี้ เข้ามานี่แล้วก็ไปเข้าฮอตเขาสลับนี่ปุ๊บเราก็ไป เราเข้าฮอตไปเขามานี่ปุ๊บ เขามานี่ปุ๊บ เราก็ มานี่ได้เลยนะครับ เข้านี่ไม่ได้ เข้านี่ไม่ได้ทั้งหมดเลยถ้าออกมาก็พวกนี้แพ้หมด แต่ถ้าทีนี้สมมุติว่า เราไปนี่แล้วเขาไม่มานี่แหละ ถ้าเข้ามานี่เราก็มาไล่บี้เลย เข้านี่ก็โดนค่าฮอต ก็ต้องเข้านี่พอเข้านี่ปุ๊บเราสวนอย่างนี้ ถ้าเขากินมานี่ก่อนให้เรามาจับนี่ เราจะได้กิน2 1 2นะครับ แต่ถ้าเขากินนี่ก่อนล่ะเขากินนี่ก่อน เราสวนอย่างนี้นะครับ1 2โอเคอันนี้ก็อย่าไปจับนี่นะโดนทันทีเลยนะครับเสมอเลยเราต้องจับนี่นะครับโอเค เราชนะนะครับชุดที่1สามตัวเรียง แปลงรูปเป็นโจรพบกับ พุ่งหัวทรงกรรไกรโอเคครับ มาพบกับชุดที่2ของสามตัวเรียงรับกับหมาก พุ่งหัวทรงกรรไกรนะครับ ฉบับแปลงรูปเป็นโจรนะครับ เอาขึ้นไปแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาเขาเข้ามาอีกนะครับ เราขึ้นไปเขาก็ ทีนี้จากชุดที่1ก็คือเขาปิดนี่เขาปิดนี่ทีนี้เขาต่อปุ๊บ เราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามานี่ปุ๊บ เขามานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่นะครับโอเค ล่อให้เข้ามาถ้าเข้ากินนี่ปุ๊บสวน ถ้ากินมานี่ก็ไปอย่างนี้ กินนี่ปุ๊บก็กินนี่อีกอันนี้เราชนะเห็น 5-3แต่ถ้าเราสวนปุ๊บแต่ถ้า เมื่อกี้กินนี่เนาะทีนี้ถ้ากินนี่ล่ะ ถ้ากินนี่เราก็กินไปนี่ เขากินกลับมาเราก็กินอีก2ก็5-4อันนี้ก็ชนะเช่นกันนะครับไปกระดานก็ไม่น่ายากเพราะว่าทิศทางหมากเราก็ได้เหนืออยู่แล้ว ทีนี้ เราขึ้นไป เข้ามาเมื่อกี้เข้ามานี่ ทีนี้ถ้าเขาไม่เข้าล่ะ ถ้าเขาเบียดเข้ามานี่ล่ะ ถ้าเขาเบียดรับมานี่เราก็เข้านี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เข้ามานี่ไม่ได้โดน2เขาก็ต้องขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เราก็ไปนี่ มานี่มานี่ไม่ได้เราจะหนีเข้าฮอตเขาก็ต้องมานี่ เราก็ไป มานี่เขาจะโดนเบียดเข้าฮอต นะครับเบียดไป เบียดไปนะครับ เบียดไป เบียดไปนะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บก็โดนขังทันที แต่ถ้ามานี่ปุ๊บก็ อย่าไปลูกนี้นะครับเราจะโดนอย่างนี้ เราจะโดนอย่างนี้นะครับอย่าไปลูกนี้เด็ดขาด ถ้าเขาเข้ามาลักษณะนี้ให้เข้า ให้มานี่ก่อนนะครับให้มานี่ก่อน เขาก็จะมานี่เราก็ค่อยฟรีนะครับ ฟรีถ้ามานี่ปุ๊บก็มานี่นะครับ แต่ถ้าเขา สมมติว่าเขามานี่แล้วไปนี่เนาะ ถ้าเขาฝืนมานี่ปุ๊บเราก็เข้าฮอตอยู่แล้วเราก็ไปนี่ นะครับ เดี๋ยวนะเขานี่ปุ๊บถ้ามานี่ปุ๊บ จะแพ้ไหม3-2ไม่แพ้อยู่ดีโอเคนะครับอันนี้คิดเผื่อไว้อีก ทีนี้ไม่มานี่นะ แต่จะมานี่ มานี่ก็มานี่ครับ มาเข้าฮอตก็ไปอย่างนี้นะครับ1 2ทีนี้ก็ไปนี่ ได้ไหม ไปนี่ก็ได้ ถ้ามาก็ไปเข้าฮอตแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก2 3-2อยู่แล้วนะครับไม่กลัว โอเคทีนี้ มาถึงตรงนี้ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเรามานี่ เมื่อกี้ ขอโทษที เมื่อกี้พูดถึงเขา ถ้าเขาเบียดนี่ไม่ได้เข้าฮอตเนาะ เมื่อกี้เข้ามานี่ปุ๊บเราไปนี่ ทีนี้เข้ามานี่เนาะแล้วเราเบียดนี่เมื่อกี้นี่ ทีนี้สมมติว่าเขา ไม่มานี่เข้ามานี่แหละ เราก็ไปนี่นะครับ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็แย่สองได้ แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปเข้ากินฟรีอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ อันนี้ย้อนมาตรงนี้ทีนี้ พุ่งเนาะพุ่ง ปุ๊บ เราไป เข้ามานี่เราล่อนี่ ล่อนี่ไปแล้วเนาะ ล่อนี่ไปแล้วทีนี้เขาเข้านี่ก็แพ้เขาเข้านี่ก็ นี่กันไปแล้วทีนี้ ถ้าเราไปนี่ปุ๊บแล้วเขาไม่มานี่ล่ะเขามาเบียดกินเรา เราก็หนีนะครับ ถ้าเขาก็ต้องเบียดมาอีกปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเขาเบียดกินปุ๊บเราให้เราไปนี่นะครับ ถ้าเขากินมานี่เราก็กินไปนู่นเลย แต่ถ้าเขากินมานี่ปุ๊บ เราก็กินมาทางนี้เขากินมาทางนี้อันนี้เราก็ชนะ นะครับเพราะเราเขาจะเข้าฮอตอยู่แล้วนะครับ โอเคมากเท่ากัน ทีนี้ อันนี้ชนะแต่ถ้าเขายิงหนีเราไปอย่างนี้ล่ะ เขายิงหนีเราไปเราก็ต่อขึ้นไปนะครับ ต่อขึ้นไป ทีนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ยิงหนีเราไป เราต่อขึ้นไปแล้วถูกแล้วครับต่อขึ้นไปถูกแล้ว ทีนี้เขาก็จะมา เข้าฮอตเราก็ไปลองอย่างนี้ ถ้าหนีมานี่ปุ๊บเราก็แทรก นะครับ แต่ถ้าไม่หนีถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต่อ โอเคอันนี้เข้าฮอตได้นะครับ โอเคสำหรับแยกที่2ชุดนี้นะครับ ชุด3ตัวเรียง พบกับพุ่งหัวทรงกรรไกรครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดที่3นะครับของ3ตัวเรียงพบกับพุ่งหัวทรงกรรไกรนะครับ3ตัวเรียงแปลงโฉมเป็นโจรนะครับ ขึ้นลักษณะนี้ปุ๊บ จากชุดที่1ก็มานี่บ้างมานี่บ้างมานี่บ้างแล้วก็ มีพุ่งหัวออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ชุดที่3ชุดที่1ชุดที่2ก็มาตามมาแล้วทีนี้ชุดที่3ก็จะมาลักษณะอย่างนี้ทีนี้เราก็ไปลักษณะอย่างนี้ถ้าเขาเผลอมาอย่างนี้เราก็สวนอย่างนี้ได้เหมือนเดิม ถ้าเขากินนี่ปุ๊บเราก็มานี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขาฮอต ขาฮอตปุ๊บเราก็ล่ม นะครับ เราก็ล่มลักษณะนี้อันนี้เราก็ชนะไป ทีนี้สมมติว่าเราสวนอย่างนี้ถ้าเกิดเขา เมื่อกี้เขากินอย่างนี้เนาะทีนี้เขากินอย่างนี้ เราก็ไปอย่างนี้อีกถ้าเขากินมานี่เขากิน3นะครับ กิน3ปุ๊บ1 2 3 1 2ก็จะเข้าแบบคล้ายๆกับชุดที่1นะครับตัวนี้เข้าแบบเดิมอันนี้ก็จะชนะไป นะครับ ทีนี้ แป๊บหนึ่ง มานี่ปุ๊บทีนี้ถ้าไม่มานี่ถ้ามานี่ล่ะ ถ้ามานี่เราก็ไปนี่นะครับเขาก็จะอ้อมขึ้นมากินฟรีเรา เราก็ไปนะครับ เราก็ไปทีนี้ถ้าเขามัวแต่เสียเวลาตรงนี้เขาก็จะโดน2นะครับ เขาก็จะโดน2ทีนี้เขาก็ทำวิธีลัดเลย ฆ่าเราตรงนี้เราก็เขากิน2เขาไม่ยอมก็ให้เรากิน1นะครับ มานี่ไม่ได้โดน2นะครับ ได้โดน2เขาก็ต้องมาลองนี่เราก็เบียดไป เข้ามาแล้วก็เบียดไปถ้าอุดปุ๊บเราก็หลุดเข้าฮอต เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่อุดนะครับเขาต้องมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ไปอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้เราไป กินกินนะครับเข้ามาอย่างนี้ ไป เข้ามาอย่างนี้ ไปกิน ถ้าหลบนี่ก็ตามมากินฟรีนะครับ ถ้าหลบมานี่ปุ๊บก็ มากินฟรีลูกนี้โอเคอันนี้ก็ชนะไปนะครับ ท่านี้ก็มานี่นะครับ นี้ก็มานี่ตามมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ สมมุติว่า มานี่เนาะทีนี้เราไปนี่ เมื่อกี้นี่มานี่แพ้ไปแล้วเนาะ แพ้ไปเพราะว่า ตัวนี้ก็โดน ถ้ามานี่ก็โดนต่อ ถ้าต่อมานี่ก็โดนบังคับหมากเหมือนอย่างชุดวิดีโอชุดเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า จังหวะที่เราไปนี่เขาไม่มานี่เขาต่อมานี่ปุ๊บเราก็ขึ้นมานี่นะครับ ถ้าเกิดมานี่ปุ๊บเราก็ยิงได้เลย3นะครับ เขาก็อุดปุ๊บเราก็เหวี่ยง เขาขึ้นมาเราไป เขาปล่อยตรงนี้ปุ๊บเราก็ไป เขายิง2ปุ๊บ1 2เราไป มานี่เราไปมานี่เราไปวิ่งสายยาวนะครับ เขาจะเดินไหนก็ช่างเราวิ่งสายยาวอย่างนี้เลย มานี่ก็วิ่งนี่วิ่งนะครับ มานี่ก็ มานี่ อย่างนี้นะครับ รอให้เขาเส้นพอเขาเส้นปุ๊บ เขาเข้าไม่ได้เขาเข้าฮอตไม่ได้จังหวะอย่างนี้นะครับโอเค ชุดที่3ก็จบไปนะครับสำหรับ แนวทางของ3ตัวเรียงรับพุ่งหัวทรงกรรไกรครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดที่4ของแต้ม3ตัวเรียงรับกับพุ่งหัวทรงกรรไกรนะครับ ชุดแปลงโฉมเป็นโจรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปปึ๊บ ทีนี้เขาไม่เข้ามานี่แล้วเขาไม่มานี่ เขาไม่มานี่แล้วก็ไม่มานี่แล้วก็ไม่เข้ามานี่ทีนี้เขาทำเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดมากินมาทางนี้เราเสียเปรียบนะครับเราอย่าไปกิน ตรงนี้เราจะเสียเปรียบนะครับโอเค ทีนี้ ถ้าเข้ามาลักษณะอย่างนี้ ให้เรากินไปทางนี้นะครับเขาก็จะมากินฟรีเรา แล้วก็เส้นไป แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปนี่เลย1 2 3นะครับ อันนี้ก็จะชนะไป แต่ถ้าไม่มาตรงนี้เขาก็มาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปเขาก็ขึ้นมา เราก็ ไป เขาก็จะเข้ากินลักษณะนี้เราก็ปล่อยให้กินนะครับ ปล่อยให้กินปุ๊บเขาไม่มีตัวเดิน ไม่มีตัวออกเขาก็ทำมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปอย่างนี้นะครับ โอเค1 2 3อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ4-3ทีนี้ หลังจากมานี่ปุ๊บถ้าเขาไม่มานี่ล่ะถ้าเขาต่อนะครับ เขาต่อ เราก็ขึ้นไปลักษณะนี้ ถ้าเขามานี่ปุ๊บขวางทางเราไว้เราก็ไปนี่นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอันไหนดีกว่ากัน อันนี้ดีกว่าอันนี้มันมาเข้ามุมมันมาตกตรงนี้ไม่เอา ไปทางนี้ดีกว่านะครับโอเค1 2 3โอเคทางนี้ดีกว่า4-3สวยกว่าด้วยนะครับทีนี้ มานี่ผิดใช่ไหมเขาก็ต้องมานี่ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปเข้าฮอตถ้าเขาเส้นปุ๊บ เราก็หลุดอยู่ดีอันนี้ก็จะชนะไป ทีนี้ถ้าไม่มานี่ก็ต้องมานี่ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ มานี่ปุ๊บไปอย่างนี้ทีนี้เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อ มานี่โอเคต่อมานี่ ถ้าเข้ามานี่เขาก็ต้องมานี่เนาะทีนี้เราก็ไปอย่างนี้1 2 3โอเคครับ รูปนี้เราชนะครับชุดที่4ของ3ตัวเรียงพบกับ พุ่งหัวส่งกรรไกรครับผมชุดที่4ชุดนี้ก็เป็นชุดที่5ของแต้ม3ตัวเรียงพบกับพุ่งหัวทรงกรรไกรซึ่งจะนำเสนอเป็นชุดสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้ถ้ามีข้อสงสัยแต่ละแยกก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาปกติเราก็ขึ้นไป ทีนี้จะนำเสนอว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่มานี่นะแต่เขามานี่แทน นะครับ เข้ามานี่แทนฝั่งนี้เราจะทำไงเราก็ขึ้นไปแบบเดิมครับ เป็นการบังคับหมากแบบเดิมถ้าเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บก็โดน3 1 2 3ถ้าเดินรอค่าฮอตก็ไม่ว่ากัน เพราะเขาเสียเปรียบหมากอยู่แล้วครับ4 ต่อ 5นะครับตัวนี้เขาเข้าทรงเหมือนชุดที่1นะครับคล้ายๆกัน นะครับโอเคทีนี้เขาคงแต่เขาคงไม่ทำนะครับ ถ้ามานี้ปุ๊บเข้าทรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบเดิมถ้ามานี้ปุ๊บก็เข้ารูปคล้ายๆกับชุดที่3นะครับแต่กินไหนก็ช่าง เราจะแทรกนี้ทันที โอเคจะคล้ายๆกันนี่คงจะจำได้นะครับแต่เข้าชุดนี้ปุ๊บก็เข้าชุดที่3อีกเหมือนเดิม มีมานี่กับต่อนะครับโอเคจะไม่พูดถึงนะครับ แต่จะพูดถึงว่า ในกรณีที่ เข้ามานี้ปุ๊บแล้วเราไปนี่นะครับถ้าเข้ามานี่ก็เข้าทางครับนี่เข้าทางนั้นนะ ทีนี้ถ้า เขาต่อขึ้นมาโอเคเขาต่อลักษณะนี้ขึ้นมานะครับเราจะทำยังไงเราก็ต่อขึ้นไปเลย หัก ตัดหางตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับโอเค หางขึ้นไปมานี่ไม่ได้แทรกเข้าฮอต เขาก็ต้อง มานี่เราก็ไปนี่นะครับ ทีนี้ เขาจะมา ทางนี้ เราก็ต่อขึ้นไป เขาดิ่งมาเข้าฮอตเราก็ไปเขาดิ่งมาทางนี้เราก็ดัก มาอีกปุ๊บก็ไปนะครับมาอีกปุ๊บก็ไป อันนี้เราได้กินฟรีๆตัวนี้นะครับโอเคนะครับหวังว่าคงทำความเข้าใจไม่มากก็น้อย5ชุดที่ผ่านมานะครับถึงชุดนี้ ก็ ถ้ามีข้อสงสัยในแต่ละแยกก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต้ม3ตัวเรียงแปลงโฉมเป็นโจรพบกับ พุ่งหัวทรงกรรไกรครับผม